อ่ะ ทีนี้เรื่องเราจะมาดูอินทิกรัลของฟังก์ชันลอการิทึมและฟังก์ชันชี้กำลัง ผมทวนสูตรให้ก่อนนะ แล้วเราจะทำกันอันนี้ไม่ยากเลย ถ้าก่อนหน้านี้ติดตามมาก่อน โอเค คุณจะได้มาหมดเลยตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันและเรื่องต่อไปสำหรับผมจะเป็นเทคนิคการอินทิเกรตแต่ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อน โอเค ทบทวนสูตรนะอินทิกรัล e กำลัง u du ได้ตัวเดิมมาแหละ มันเหมือนกับ diff อะแหละ diff e กำลัง u ก็ได้ e กำลัง u อินทิเกรตก็ได้ e กำลัง u เหมือนกัน บวก c จบแล้ว อินทิเกรต a กำลัง u du อันนี้เคยบอกไปตอนต้นเรื่องแล้ว ถ้าใครจำได้มันได้ a กำลัง u ส่วน log a บวก c a เป็นค่าคงที่นะ อินทิเกรตหนึ่งส่วน u du หรือ u กำลังลบหนึ่งตอนต้นเรื่องเหมือนเดิม มันก็คือ log absolute u บวก c เป็นในลักษณะนี้มีอยู่แค่ สาม สูตรนั่นแหละที่เราจะใช้ แล้วสูตรที่เหลือเราก็จะมาผสมผสมรวมกัน แล้วจะใช้ร่วมกันทั้งหมด อืมเอาตัวอย่างที่ หนึ่ง ก่อนง่ายๆ อินทิเกรตหนึ่งส่วน สอง x บวกหนึ่ง dx อันนี้กำหนด u ง่ายๆเลย u เป็นแค่ตัวล่าง ผมก็ใช้ได้แล้ว อินทิเกรตหนึ่งส่วน สอง x บวกหนึ่ง ผม diff อะไร สอง x บวกหนึ่ง diff ได้ต้องการ dx ใช่ไหม diff ได้ สอง ผมดึง สองออกไปเลย หนึ่งส่วนสอง อินทิเกรตหนึ่งส่วน u du คือ สอง x บวกหนึ่ง ได้แล้ว เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งส่วนสองนี่หนึ่งส่วน u du log absolute u บวก c จบแล้วนี่คือตัวอย่างที่ หนึ่ง ง่ายมากเลย อ่ะ ต่อไปเลยตัวอย่างที่ สอง อินทิเกรต tan x log cos x dx ไอ้ข้อนี้ก็ไม่ยากกำหนด u ง่ายได้มาก สังเกตว่าสูตรอินทิเกรต log ตัวเนี้ย มันไม่มี มันไม่มีหรอก มันไม่มีอินทิเกรต log หรอก อันนี้ถ้ามีจะเป็นเรื่องของพวก by part พวกเทคนิคการอินทิเกรตอ่ะผมจะให้ตัวนี้แหละเป็น u เพราะอะไร เพราะ diff log มันหนึ่งส่วน cos ใช่ไหม diff cos ได้ sin ได้ลบ sin ตัดกับ tan นู่นอ่ะทำเลยแล้วกันจะได้เห็นภาพ โอเค log cos x d log cos x diff log ได้อะไร diff log u ได้หนึ่งส่วน u หนึ่งส่วน cos x diff cos x diff u ด้วย diff cos ได้อะไรลบ sin x อ่ะบางคนยังไม่เห็นภาพ เนี่ย sin ส่วน cos คืออะไร คือ tan ผมได้แล้ว อินทิเกรต tan x log cos x d log cos x ส่วนด้วยลบมีลบด้วยนะ ลบ tan x ตัดแล้ว นี่ tan x ผมตัดแล้ว ลบดึงมาไว้ข้างหน้า ทีนี้ผมก็ได้เนี่ย ลบอินทิเกรต u เหมือน u กำลังหนึ่งอะถ้าพูดการ du log cos x เนี่ย อินทิเกรต u du ความหมายคือเป็น u กำลังสองส่วนสองผมใส่เลยนะ ลบ log กำลังสอง cos x ส่วนสองอย่าเสือกมาใส่ตรงนี้ไม่ได้ สมบัติของ log มีอยู่ เนี่ยมันจะใส่ได้สองแบบแค่นั้นใส่ตรงนี้ความหมายมันคือ log cos x ทั้งหมดอย่างนี้กำลังสองส่วนสองห้ามใส่ตรง cos ห้ามใส่ตรง x ใส่ไม่ได้ ไม่งั้นมันก็ตกข้างหน้าได้อะไรวุ่นวายไม่เกี่ยว ใส่อย่างนี้เท่านั้นความหมายคือ log คูณกันสองตัว เนี่ยจบแล้วตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สามอ่ะทีนี้ผมอินทิเกรต x กำลังสองบวกหนึ่ง คูณกับสิบกำลัง x กำลังสามบวก สาม x dx ตรงนี้ ข้อนี้ง่ายมากเลย ข้อนี้ผมให้ u เป็นตัวบนเหมือน a กำลัง u ว่างั้นเถอะเนี่ย x กำลังสามบวก สาม x เนี่ยผมอินทิเกรตเลยเพราะตบลงมามันลดลงหนึ่งดึงสามออก พูดไปไม่เห็นภาพอีกอ้าวทำ x กำลังสองบวกหนึ่งนี่ตัวนี้ เสร็จแล้วทำไงผมกำหนด u ดิกำลังสามบวก สาม x ผม diff u x กำลังสามบวก สาม x diff ได้อะไร หารด้วยตัวนั้นเนี่ยต้องการ dx เป็น สาม x กำลังสองบวกสามอ่ะใกล้เข้าเขาแล้วผมดึงสามออกใช้ได้แล้วเนี่ย อินทิเกรต x กำลังสองบวกหนึ่ง คูณกับสิบกำลัง x กำลังสามบวก สาม x diff u x กำลังสามบวก สาม x ข้างล่างผมดึงสามออกมา สามอันนี้นะ เป็น x กำลังสองบวกหนึ่งถ้าคูณกลับเข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมเท่าสามคูณกลับเข้าไปอ่ะแต่ดึงเพื่ออะไรตัดแล้วเนี่ย ตัดแล้ว หนึ่งส่วนสามผมดึงออกไปเลย อินทิเกรตสิบนี่ไง a กำลัง u สาม x du x กำลังสามบวก สาม x a กำลัง u du จากเข้าสูตรไปกลับไปดูสูตรนะ a กำลัง u du ได้อะไรมามามานี่กล้องนิดนึงเดี๋ยวเผื่อบางคนแม่งลืมนี่ a กำลัง u คือสิบกำลังไงเมื่อกี้เนี่ยได้ตัวนี้ อ่ะกลับมา เป็นหนึ่งส่วนสาม a กำลัง u คือ สิบกำลัง x กำลังสามบวก สาม x หารด้วย log สิบบวก c โอเคปรับให้สวยนี่มันก็สวยแล้วนะหนึ่งส่วนสาม log สิบคูณกับสิบกำลัง x กำลังสามบวก สาม x บวก c เสร็จแล้ว สวยงามจบ